การเดินทางของชีวิตนะคะ ชื่อว่า จงเป็นเพชรกล้า อันนี้ไม่เกี่ยวกับเพชรยุพาละค่ะ จงเป็นเพชรกล้า จะล้มลุกคลุกคลานประมาณไหน ก็ยังลุกขึ้นได้ใหม่เสมอ เพราะเราเตรียมหัวใจไว้พบเจอ หากพลาดเผลอก็รับได้ไม่ตันทาง เพราะต้องรู้ว่าจะไปทางไหนก่อน อย่าสับสนซับซ้อนจนเปล่าว่าง เห็นดวงดาวเป้าหมายไร้การพราง ก้าวไปอย่างรู้แท้และรู้ทัน อาจเจอทางลำบากยากจะข้าม อาจเจอกองขวากหนามอยู่หลามหลั่น อาจเจอหลุม อาจเจอบ่อตามต่อกัน อาจหล่นคว้าง ค้างวันและค้างคืน เอามีดพร้าไปไหม ไปถากถาง เอาเชือกขดไปบ้าง ยามตกตื่น เอายาทายากิน มีดไม้ปืน เตรียมตนให้หยัดยืนด้วยความพร้อม อย่าอ่อนแอ แพ้พ่ายและงอแง อย่าระย่อร่อแร่ แลงมง่อม อย่าหลบตาอุปสรรคมักแต่ยอม อย่ายืนค้อม ยืนก้ม อย่างมเงา อย่ายืนค้อม อย่ายืนก้ม อย่างมเงา สร้างกำลังด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจ อิ่มพลังข้างในไม่ปล่อยเปล่า นึกถึงวันครั้งไหนเมื่อวัยเยาว์ นึกถึงเศร้าและสุขแล้วลุกตรง นึกถึงเศร้าและสุขแล้วลุกตรง มองวันนี้ เห็นวันนี้ มองวันนี้เห็นวันนี้อยู่ตรงหน้า เอ่ยวาจาปลาบปลื้มไม่ลืมหลง ปลอบตัวเอง รักตัวเอง รักเผ่าพงศ์ ปลอบตัวเอง รักตัวเอง รักเผ่าพงศ์ แล้วทรนงองอาจ ไม่ถอยท้อ จะเป็นซ้ำเป็นซากยังอยากก้าว จะเหน็บหนาวร้อนร้ายก็ไปต่อ อุปสรรคใดๆย่อมไม่พอ ไม่เคยยั่นระย่อต่อสิ่งใด ไม่เคยยั่นระย่อต่อสิ่งใด จงเป็นเพชรแกร่งกล้าทุกคราก้าว จงส่องแสงจรัสวาวกว่าดาวไหน จงแกร่งสู้ลู่หินให้บิ่นไป แม้เผาไฟยังยืนกล้าค่านิรันดร์ จงเป็นเพชรแกร่งกล้าทุกคราก้าว จงส่องแสงจรัสวาวกว่าดาวไหน จงแกร่งสู้ลู่หินให้บิ่นไป แม้เผาไฟ ยังยืนกล้าค่านิรันดร์